สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุสุขคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ก้อยหอยครับพี่น้องก้อยหอยเชอรี่ก้อยเป็นหัวโลดเอาเชฟคือเก่าครับกระแตน้อย Channel จัดให้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่ามาพี่น้องมามาเบิ่งวิธีการก้อยจักหน่อยครับพี่น้องโดนแล้วก้อยหอยนี่มามาแบบบ่ได้อันนี้เลยเอาเป็นหัวเลยบ่ได้บ่ได้หั่นบ่ได้ซอยเอามาพี่น้องมา
ใช่
เบิ่งวิธีการก้อยจักหน่อยพี่เครื่องปรุงเครื่องหอมคือเก่าครับหอมชีหอมสะระแหน่หอมบัวอ่าหอมชีใบเลื่อยใส่บักนาวเนี่ยใส่บักนาวนำใส่บักกอกพร้อมมื้อนี้เอามาเบิ่งวิธีก้อยครับพี่น้องใส่ข้าวคั่วลงไปข้าวคั่วข้าวคั่วใส่เพิ่มความหอมประเภทอ่าลาบก้อยเนาะเราก็ต้องใส่ข้าวคั่วธรรมดาให้มันหอมนะครับกลมกล่อมเข้ากันใส่ชูรสแป้งนัวขาดบ่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้ขาดชูรสขาดแป้งนัวนี่โอ้เหมือนกับเขาเอิ้นว่าหยังเนาะกินป่นบ่มีผักเพิ่นว่า
ขาดความสุขในการกิน
<laughs> ใส่ เอ่อขาดความสุขในการกินบ่เอาใส่พริกลงไปบาดนี่โอ้ผู้ใดแหน่ฝูงบินต่ำมาแหละผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยครับพี่น้องแล้วก็ใส่ปลาแดกจากไหนี่ล่ะเอานี่ก้อยให้พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่งนะครับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยชึบอ้าวซูมลงมาเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งดิพี่น้องหอยนี่ต้มใหม่ๆเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อเป็นอ่าบ่ได้ซื้อแบบว่าที่เพิ่นต้มมาแล้วนะครับซื้อหน่วยมันมาต้มเองลักษณะของหอยที่มันบ่เหนียวคือหน่วยมันสิเป็นใสๆหน่วยเป็นใสๆใส่บักกอกลงไปพี่น้องบัดนี้ข้าแต่เว้าบ่าวเฒ่าก็ได้นี่ใส่บักกอกนำบักนาวพร้อมพี่น้องใส่บักกอกมันสิออกสีหอมๆออกสีฝาดๆออกสีเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อยบักนาวนี่เปรี้ยวจิ๊ดๆเลยนี่อ้าวเบ้ยพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะบีบลงไปโอ้ยสิบ่เปรี้ยวโพดบ่ล่ะนี่เอาหอมมาลงบาดนี้พี่น้องหอมมาเป็นถาดโลดโอ้ยเขี่ยลงเลยนี่เอาลงไปเลยแบบบ่มีสูตรนะครับสูตรก็คือบ่พออันใดใส่อันนั้นนะนี่คนให้เข้ากันอืมกลิ่นหอมมะกอกใส่กับข้าวคั่วบาดนี้พี่น้องหอมห่วยๆว่ามันก้อยปลาเลยบาดนี้โอ้มันคือแห้งเก้งเล้งแท้บาดนี้คันมันแห้งก็ใส่ใส่น้ำก็ได้พี่น้องคันผู้ใดอยากอยากเอาน้ำเอาหยังไปจ้ำนำเอ้ยก้อยเป็นหัวเลยบ่ต้องหั่นเลย
ก้อย
<laughs> พู้นน่ะ ซิมเบิ่งดูล่ะ
โอ้
จับเลย จับเป็นหน่วยเลย ใส่เข้าไปกรุบกรุบกรุบเลย
เอาหัวส่ำนี้พอ
เป็นได๋หวา ขาดหยัง
ขาดความเผ็ด
ขาดความเผ็ด เอ้า ใส่ความเผ็ดลงไป นี่ล่ะพี่น้อง สูตรบ่าวท้าวบ่มีหยังตายโตครับพี่น้อง ขาดหยังก็ใส่ลงไป โอ้ย ยามแล้งเนาะ ไปหากินข้าวป่านำห้วยนำหนอง จับมาคั้น ยัดใส่ฮังมดแดงพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่ลุงป้าน้าอาเพิ่นว่าใส่กับ สลท สลท แบบใส่อัน ขวดอันอิหยังเกาะ เอ็มร้อยเปิดฝาเพิ่นว่า แล้วล่ะบ่
เรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อย เอ้า บ่าวท้าวสิซิมทีหลัง ไปพี่น้องไป ไปแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับบัดทีนี้ มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว จัดใส่ถาดครับพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆ เบิ่ง ต้มมาใหม่ๆครับ ต้มมาใหม่ๆ ซื้อหน่วยมันมาแต่ตลาด ต้มมาใหม่ๆ เบิ่ง หัว บ่ได้หั่นเลยเด้พี่น้อง เอาแบบนี้เลย เบิ่งพู้นน่ะ หัวละคำ คำละหัว อู้ กรุบๆโลดกับแจ่ว แจ่วหอมแดงพริกสด ตำใส่กันให้มันแหลกๆครับพี่น้อง ใส่หอมๆมานำ เอาผักกับผักแกล้มพี่น้อง ผัก ผักตังโอนะครับ ผักตังโอ ได้หัว ไอ้ ได้ปีมานำ ปีกล้วยนี่ล่ะพี่น้อง อ่า ผักกรอบแหน่ ผักก้านจองนำ ผักชีจากสวน ผักกาดนำนี่ ผักกาดน้อย ผักชี กับบักถั่ว มาพี่น้องมา แซ่บๆนำบ่าวท้าวบาดนี้ โอ้ย <laughs> เออ เอามาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ลงตัวนี้ก่อน อื้อ ยุบใส่กันบ่ได้ อืม อืม ยำกรุบๆกำลังดีพี่น้องครับ เลือกเอาแต่หน่วยอันหัวขาวๆ อืม ก้อยบ่พอเด้อพี่น้อง เอาลงคุ้ยแจ่วนำ อืม ทิชชู่ก็ติดดีครับ อืม โอ้ย ผักกาดได้มาจักต้น สามต้น <laughs> บ่าวท้าวติดมาสามต้น โอ้ กัดบักพริกหน่วยเข้าไป จวดครับ เอ้า คุ้ยแจ่วพร้อมโลดพี่น้องครับ หอมบักกอกห่วยๆเลย อืม ของมา ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กินหอยเนี่ย ขี้ตาสิผุว่าซั่น แม่นบ่จั่งวะ แต่ว่าก็สังเกตเบิ่งมื้อใดกินหอยตื่นมามื้อเช้า ขี้ตาผุอีหลีเด้อพี่น้อง อืม ฟังเสียงหย่ำ กรุบกรุบเข้ากันดีขนาด <laughs> คือกันกับจุหอยแล้ว <laughs> เอามาคั่นเอา ของคู่กันเพิ่น อืมดอกมัน ออกขมๆมันหวานจักหน่อย ผักกันจองกับก้อยหอย มันจะแก่ โอ้ คักๆพี่น้อง เบิ่งเอายุบกับ เอายุบกับเจียวก่อนพริกเอ้ย <laughs> กินเมี่ยง อืม อืม ปีอ่อนๆใช่บัด ถามว่าปีมีมีรสชาติจั่งใดรสฝาดพี่น้อง ก้อยบักหอยมีรสใดดิรสเปรี้ยว <laughs> ทานหัวใหญ่ๆพลอยๆแนวนี้ เอาไปย่างก็แซ่บพี่น้อง อืม จ้ำเอาเปรี้ยวบักกอกจังนะ บ่แม่นไข่เด้อพี่น้อง บักกอก <laughs> อืม เอาไว้ให้ก่อน เปลือกบักกอก อาหารบ้านเฮาแซ่บสุดพี่น้อง <laughs> อืมเทื่อละสองหัว เอา อื้อหือ หัวนี่คือกรุบๆ ดี ถ้าหัวใดที่มันออกแบบ ตรงอันคอมันออกเหลืองๆ แม่นโลดพี่น้อง สันนิษฐานว่า เหนียวไว้ก่อน แฮ่งเผ็ดแฮ่งแซ่บ แฮ่งแซ่บแฮ่งกิน อืม ลมแรง อืม อืม ส่วนที่เขาจะแบบ แฮ่งเผ็ดแฮ่งซด <laughs> ซดหยังบ่ซดบัดนี้ ซดแจ่ว <laughs> หัวน้อยก็แซ่บ หัวใหญ่ก็แซ่บ เอาไว้ใส่มันเบิดพี่น้อง บ่เบิด <laughs> เผ็ด แซ่บจวดคัก เอ้า บ่เบิดพี่น้อง เหลือน้อยหนึ่ง ไว้แช่ให้มันเบิด <laughs> ลม ลมเย็นมาช่วงหลัง เบิ่งเผ็ดจนตาอั่น ตาปือเลย <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ กรุบกรุบแซ่บๆ ก้อยหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ ต้มใหม่ๆเด้อพี่น้อง บ่หอยเชอรี่ที่เพิ่นจิ้มมา มาขายเป็นกิโล ตัวนั้นมันอยากบ่ว่าเว้าอันนั้นเด้อพี่น้อง มันคือมันผัก มัน อ่า แช่เย็นมาแล้วเนาะ มันสิเหนียวๆจักหน่อยนะครับ คือต้มแล้วนี่ ใหม่ๆมันสิ มันสิกรอบ มันสิกรุบ มันสิแบบบ่ บ่สู้แข้วแรง อืม เว้าง่ายๆ ยำก็ยำง่าย แซ่บๆ โอ้ย <laughs> เว้ายากเผ็ด <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้อง สู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ